จะบวกเขาให้
แล้วคาบสายเกี่ยวกันวะ
ครับสายเขียวสายเขียวจี้นี่ก็ใส่นี่รถก็ได้ จี้นี่ใส่นี่รถนี่จี้นี่ใส่นี่รถ ค่าช่างกัน
อันนี้ตัว
มาครับ ตอนนี้เราจะกำลังจะสตาร์ทเครื่องครับพี่น้อง ก็สวัสดีครับ มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ
หยุด
<laughs> กับช่างเต้ยครับ ตอนนี้
ภาพนี่บ่บักสีทองแดงนี่บ่
ฮะ
ที่บอกอะ
เออ แล้วก็จิ้มเลย สีเขียวจิ้มจิ้มหมองปอกไว้นะจึ๊กจึ๊กมึงดู คุมเครื่องไว้
ครับมา โอ้แม่นแล้วพี่ออดใช่เลย
ใช่ละ
เอาแล้วครับ
สายพ่วงบ่ดีไปเลยนั่นนะ
ปากบดี
แต่ช่วง มันเนียน
หมุนแล้วหมุนแล้วขยับแล้ว
ขยับแล้วเออ
ลองวะ
ตาดีดิ นี่ไล่ไล่ล้มเลย
เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง
เอ้ยน้ำมันทำไมขึ้นวะ
อ๋ออันนั้นผมว่าแตะแล้วอ่ะเอาต่อมาตลอดแล้วป่ะ
แก้แล้วบ่
แต่ตัวอันว่ากันเปิดสวิตช์อะ
เออเอาลองใหม่ดิ
น้ำมันขึ้นบ่
น้ำมันไม่ขึ้น เดี๋ยวนะ ลองใหม่ดิ
คือยังไง
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวรอมันขึ้นแป๊บก่อน
เดี๋ยว
รถเกียด
โอ้น้ำมันออกพี่
เฮ้ย
น้ำมันเครื่องนี่
บนกวาง เอาเครื่องขึ้นแล้วนี่
เอาบ่เกี่ยวนะ
ดึงลงว่ะ
ดึงลงละ ดึงลงอุดเอาไว้
เครื่องปั๊มดีอยู่ใช่ไหม
มื่นนะบาทเนี่ย
ทีมล็อกดิ
ครับ
แขนไว้บ่
อันไทยตัววะ
เอาแล้วพี่น้อง เริ่มทำการแสดงครับขึ้นเวที
ทีมล็อกไหม
อยู่แบบไหนอยู่นี่แหละ
ได้บ่
คือบ่ไปหน้ามาหลังหยัง
งัดลงบ่แม่นบ่
น้ำมันเครื่องเราก็ปั๊มดีแล้วตอนนี้
ออกตูดกอง น้ำมันเครื่องยังไม่ติดเลยเพิ่งสตาร์ทเองน้ำมันเครื่องมันดันตูดกองละ เฮ้ยมันเท่าเดิมไม่ต่ำนะ
เออ
งัดลงได้ปะ
งานร่มแล้วเนาะ คิมล็อกเอ้ยไขพวกแบต ไอ้ลง
เสียงจะดังแค่ไหนครับ จะลั่นหรือเปล่า โบใหญ่ๆอย่างนี้
เอาดูปล่อยดูเอา
นะ
จะไหนดีอยู่นะ
เดี๋ยว ถอดกรองมาเบิ่งไหม หาแกลลอนมาเทน้ำมันเครื่อง
โอ้
กี่ลังกอนดิ
เดี๋ยวรอนลองวะ
ทีนี้ครับ ใส่คลองน้ำเครื่องเรียบร้อยครับ ทำการลองครับ จะสตาร์ทติดไหมครับมาลุ้นกันครับตอนนี้ ถังน้ำมันเครื่องจำเป็น สายน้ำมันครับ แบตเตอรี่
น้ำโซล่าจำเป็นคนเดียว
ถัง
เหนือแบบน้ำมันเครื่องจำเป็นเลยเนาะ
ถังน้ำโซล่า
จำเป็นตัวมันได้จำเป็นมาเป็นถังโซล่าเนาะ
อ๋อ
ฮะ
เดี๋ยว
ขั้นแรกก็ไล่ดูน้ำมันก่อนครับ น้ำมันโซล่าจะขึ้นหรือเปล่า
ก็ บวกบวกลบแล้วบ่
เดี๋ยว ใจเย็นๆ
ตรงห้อยเสือเนี่ยพอดีรถนะ
ปาดปาด
<laughs>
อ่า
อ๋อเครื่องได้จ้ะ
มื่นเนี่ย
เอาหัวนั่นปะ
มิดบานแก้วตายแบบนี้ ตับบ่
เออตัดแล้ว
ต่อ สายเข้าด้วยครับมันเป็นปั๊มติ๊กครับต้องต่อสายครับนี่
ค่าสองหัวไรลบสองหัวสิอะไรอยู่ว่า
แต่อยู่แล้วน้ำมันปั๊มน้ำมันแห้งอยู่ไหม
เอาลองวะ
เอาครับ ขึ้นห้านนะครับพี่น้องหนึ่ง
บังไฟ
สองสามครับ บั้งไฟก็จะขึ้นครับ เอา โคลมโคลม
เอ้ยเนาะ
เรายามันค่าอยู่หั่นละเอาออกที่หยัง
สิ่งเดียวน้อยๆ นึงเดี๋ยวข้ามไปที่
สายดินสายดินมันยาวโพดจริงเลย
เอ๊ะ
เอา
เอาบ่
หมุนแล้วครับหมุนแล้ว
ได้แล้ววะ
กินแล้ว
บ่มีผู้มาซองมึงนี่ให้บ่นี่อหย่างอยู่ในนี้
ฮะ
ลองบ่
เดี๋ยว
มันมาบ่คือหัวเลนบ่ ดูมันมาแล้วสองหัวนะ
มาได้ หัวแล้ว
ตอนนี้กำลังไล่น้ำมันครับพี่น้อง น้ำมันเครื่องเราก็อยู่แล้วครับตอนนี้
บ่ขึ้น
ขึ้นมาโอ้
บ่ขึ้น
มิดละ
คุณไข่คุณหมูทุกท่านมาบ่นะ
เอาจับเนาะ
มาแล้วบ่
ล้างมาแล้วมันบ่เปลี่ยนแป๊บเนาะ
โอ้กระโซซิโมฮอดเนาะ
ลงสู่พุ่นลงมาตอนนี้
เอ๊ะ
เอามันไล่มันขึ้นเพิ่มก่อน
มามามา ไปมาแล้วไปมาแล้วไปมาพอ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  ไล่น้ำมันโซล่าก่อนครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วครับผม โอ้4 นาทีแล้วตอนนี้
โอ้พอได้เอามาถ่ายไว้หน่อยลง TikTok
ครั้งแรกครับในชีวิต ทำเครื่องครับทำเครื่อง เริ่มเมื่อวันนี้
วะ
เออ
อ๋อกวาดมาแล้วกวาดมาแล้วกวาดแล้ว
เอาอีก
ควันขาวมาแล้วพี่น้อง
พอ
บ่มีได้เป็นซิลล่อทีมงานนี้ครับ
แม่นวะ
แม่น
ว่าแล้ววะมันซับขาหลอกอะ
เดี๋ยวดูต่อไปอีกกันครับไล่น้ำมันก่อน้
โอ
ไล่ลมเรียบร้อยครับมาดูกันต่อเมื่อกี้นะผม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนะบ่ได้จี้ ติดเด้ออีหลาเด้อ
ติดเด้อเมื่อกี้นี่ต่อจากคลิปที่แล้ว
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับไล่ลมอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้
สายเรื่องรุดวะ
เนี่ย
เอาวะ
ไปตวงนี่ไม่มีการใส่เบนซินก่อนนะผม
เอา
โอ้ เช็คดูนะมันเครื่องปั๊มไม่ปั๊มครับ โอ้สายน้ำมันเครื่องแตก อีกสายนะครับผมตอนนี้ งานเข้าแล้ว สายน้ำมันเครื่องดีนะครับที่แตกนี่ครับ งานเข้าแล้วสายน้ำมันเครื่องแตกหมดแล้ว โอ
ตามบ่
้ รันแล้วกันบ่ไปก่อน
เอาไปก็มันแยกมันแยกไป